เอาดิ อยู่แน่นอน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้โอ้โหคันแรกคันแรกคันแรกเอาเลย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  คันแรกครับ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอ้โหได้การไม่ได้การ
แต่เขาวาด
โอเคครับพี่โองอันนี้แต้มสองป่ะ
แต้มสอง
แต้มสองนะครับผม โอเคครับไซส์สวยๆเลยอย่าดูดิใกล้ๆดิโอ้โห ไม่เล็กเลยไม่เล็กนะครับ แจ่มๆครับผม สวัสดีครับพี่ๆนะนะที่ชอบในชอบในรักในการตกปลานะครับผมพบกับ มือเก่าฟิชชิ่งแล้วครับผม ก็วันนี้เป็นคลิปที่ เป็นหมายคลองสิบสามแล้วฮะแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไปที่คลองสิบสี่ครับไปสำรวจหมายไปลองลงประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ เงียบนะน้ำน้ำค่อนข้างจะน้อยไม่เหมือนที่คลองสิบสามวันนี้ก็น้ำไหลเบาๆแต่น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ยังเป็นหมายเป็นคลองเดิมคลองสิบสามแต่จุดตกจุดใหม่นะฮะหมายหมายใหม่นะครับผม ก็ จากมือเก่าเข้าครัวฟิชชิ่งตอนนี้เป็นมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะก็คือเป็นช่องตกปลาเต็มๆแล้วนะครับผม อาจจะทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆก็ในเกี่ยวกับการตกปลาอาจจะมีบ้างนะครับผมในการที่เราไปตกปลาด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เป็นหมายที่ จุดนี้เป็นจุดใหม่เลยไม่เคยมาตกฮะจุดลงจุดคันเบ็ดวันนี้ฮะเป็นจุดใหม่เลยครับเลยไปก็จะเคยถ่ายคลิปก็เลยไปหน่อยครับแต่จุดนี้ค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะฮะ เริ่มลงคันได้ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีนะครับผมพี่โอ่งได้ปลาสังวาสแต้มแรกครับเมื่อกี้ ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยฮะก็ลงทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดคันฮะคันทั้งใหญ่คันใหญ่คันเล็กฮะรวมๆกันนะครับผมโอเคเราติดตามผลงานฮะวันนี้ว่า สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีจะมีแต้มงามๆหรือเปล่าฮะแต่เมื่อกี้พี่โอ่งได้สังวาสแต้มที่สวยแต้มหนึ่งแล้วครับผมเราติดตามครับ อ้าวครับพี่องค์ทำงานแล้วครับแต่ไม่รู้อยู่ไหม <laughs>
ถ้าอยู่ก็ตัวเล็กอ่ะ
เหรอ เฮ้ยไม่เล็กแล้วโชว์ผลงานหน่อยพี่องค์ โชว์ผลงานหน่อยครับ โอ้โหตะเพียนแต้มนี้สวยครับผม โอเคครับแจ่มๆเลย
กดให้ด้วย
อ้วนบึกเลยครับตะเพียน แจ่มๆเลย ก็ลงคันได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมได้ประมาณสามแต้มนะครับ ก็ขออภัยด้วยฮะเสียงรถอาจจะดังไปหน่อยเพราะว่าเขาตั้งกล้องไว้ริมถนนเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าปลากินไหมก็กินห่างๆนะฮะไม่ได้ว่ากินลงแล้วกินเลยใช้เวลาเหมือนกันครับ โอเคครับผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ประมาณสามแต้มเดี๋ยวเราติดตามผลงานต่อไปครับนะนะ เฮ้ยเล็กก็เอา นับหมดอะ ตะเพียนเล็กครับตะเพียนเล็ก ก็วันนี้ผ่านๆไปร่วมประมาณสักเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงสามสิบห้านาทีแล้วนะครับ ได้ประมาณสี่แต้มอยู่เลยครับผมปลาไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่ฮะเงียบๆครับ ก็เหมือนเดิมครับนะนะ เอฟ ซี ใหม่ๆหรือท่านที่ชอบในการตกปลาแล้วเข้ามารับชมนะฮะยังไงก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องตกปลาช่องน้อยๆนี้ด้วยนะครับผมมือเก่าฟิชชิ่งครับผมเป็นช่องตกปลาเต็มตัวแล้วฮะอาจจะมีการทำกินอาหารในคลิปตกปลาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็วันนี้ถือว่าจะเงียบหรือไม่เงียบก็ยังติดตามกันยาวๆได้อยู่ครับรอติดตามผลงานต่อไปครับผม
เอาเลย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 
เพียนครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไรดึงแรงมาก ปึ๊บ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  กินห่างๆนะครับช่วงนี้ปลากินห่างมากครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเอ้ยบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ เงียบมากครับวันนี้แต้มกินห่างๆเลยครับ น้ำก็ไหลค่อนข้างจะไม่แรงนะฮะกำลังดีนะฮะผมว่าติดไหมองค์ ไม่ติดใช่ไหม แต่ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ ทั้งร้อยมาลัยทั้งตีตะกร้อฮะ รอติดตามผลงานต่อไปครับนะนะบ่ายสองบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีครับตอนนี้ ไอ้โอ้โหคันแรกคันแรกคันแรกเอาเลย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  คันแรกครับ นะ เหยื่อหมากป่ะ ไม่อยู่ บุ๊บบุ๊บเลยเมื่อกี้ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ มายั่วยวนเราเฉยๆครับ อ่า คันเบสของพี่โอ่งก็เมื่อกี้ปลามันดึงนะฮะ แต่ ไม่ได้ตัวครับ จังหวะอาจจะกินไม่ดีนะครับก็ลงไปใหม่แล้วครับร้อยมาลัยนะครับคันริมสุดท้ายนะครับ ก็ร้อยมาลัยมีทั้งหมดสามคัน สองคันฮะแล้วก็ปลาท่องโกหนึ่งคัน ตีหน้าดินหกคันครับ หน้าดินนี้ตีเยอะหน่อย น้ำไหลดีแต่ปลาไม่ค่อยจะกินเหยื่อเท่าไหร่ ก็อีกสักครั้งนะครับนาๆและท่านที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะครับผม ยังไงก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตกปลาช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆได้มาเรื่อยๆนะครับหรือได้รับชมก่อนใครนะครับผม อ่าฝากติดตามผลงานวันนี้ครับผมหมายคลองสิบสามนะฮะจุดตกจุดใหม่นะครับ ถึงเป็นคลองเดิมแต่ก็จุดตกจุดใหม่นะครับนะนะ โอเคครับผมในวันที่ ดีเลยครับวันนี้แสงแดดไม่ร้อนเท่าไหร่อากาศหนาวนิดนึง นิดนึงนะฮะ แล้วก็อยู่ใต้ร่มไล่ใต้ร่มไทรนะฮะหมายวันนี้ ร่มทั้งวันนะฮะร่มไทรนะครับ ก็รอติดตามกันยาวๆนะฮะน่าจะถึงประมาณสักสามสี่โมงนะครับตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบนาทีครับผม โอเคครับ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอ้โหได้การไว้ได้การไว้เฮ้ย โอ้รู้แล้วเว้ยรู้แล้วว่าเยี่ยมมากมาช่วยหน่อยดิ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใส่แจ๋วเลย เออเว้ย ฮะ นะครับไซส์กำลังโอเคเลยพี่โอ่ง ใช้ขนมปังเกี่ยวนิดเดียวครับลงไม่ถึง ห้าวินาทีกินเลยครับ นะครับบรรยากาศหมายที่มาตกวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะเงียบเลยครับก็ ไม่ได้ถ่ายช่วง ปลากินเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าปลามันกินยากมากครับวันนี้เคี่ยวกินเคี่ยวเลยครับ อย่าไปดูพี่โอ่งตกปลาซิวกันครับ ทำอะไรพี่โอ่ง
ตกปลาซิว
เฮ้ยปลาแย่เขามีให้ตกไม่ตกไปตกปลาซิว
ปลาใหญ่ไม่กินมันปลาซิวไง
ได้หรือยังอ่ะ ไหนดูตะขอเนี่ย โอ้โหนี่มัน นี่มันเล็กกว่า เล็กติ๋วเลยนะเนี่ยเบอร์อะไรเนี่ย
อืม ไม่รู้
ตะขอเหลืองเล็กมากครับไม่มีปลาไม่กินแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ดูแต้มนะฮะนะนะวันนี้ได้แต้มน้อยมากครับก็
นี่ไง
อ๋อนี่ <laughs> โอ้พี่โอ่งนี่ ไม่ธรรมดานะ ปลาซิวทั่วไปนะครับ ได้กี่ตัวสองตัวแล้วเหรอ
<laughs> สองตัว
โอ้โห นี่ครับเป็นพานก็ต้องหาวิธีไม่แก้สิ่งนะปลาตีตะกร้อไม่กินจริงๆครับ เงียบมากครับวันนี้ อ้าวปิ้ว <laughs> สองตัวโอ้โห ตะขอก็น่าจะอยู่
ขอตกปลาสลิด
เอ่อตะขอตกปลาสลิดใช่ไหมไหนดูดิ อืมโอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต้มครับนะนะ สามโมงสิบหกนาทีครับ เดี๋ยวมาดูแต้มครับ โอ้โหวันนี้ไม่อยากจะบรรยาย ก็ สังขวาสสวยๆแต้มหนึ่งสองแต้มนะสังขวาสแล้วก็ ตะเพียนกี่แต้มวะเนี่ยหนึ่งสอง ตะเพียนสี่ห้า
เอาเอาไอ้เหี้ย
ตะเพียนหกแต้มไซส์ไซส์สวยๆสามตัวแล้วก็ ไซส์เล็กสามตัวนะสังวาสสอง แปดแต้มทั้งหมดครับผม
เฮ้ยปลาซิวด้วยเป็นสิบ
โอ้ ก็วันนี้ได้ทั้งหมดแปดแต้มนะครับก็ถือว่า ไม่เริ่มลงคัน สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีก็ตีไปว่าเที่ยงฮะตอนนี้บ่ายสามโมงสิบหกนาทีก็ใช้เวลาไปประมาณ สามชั่วโมงนิดๆนะครับผม นิดๆอ่ะพี่โอ่งได้อีกตัวนึงครับเดี๋ยวแฟนไปหาพี่โอ่งแล้วนะ นั่นครับปลาซิวนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงนิดๆนะฮะนะคือวันนี้จริงๆใจก็ตั้งใจจะไปตกที่คลองสิบสี่ฮะเมื่อเช้าไป ไปลองเล่นมาอยู่ประมาณสัก เกือบเกือบสี่สิบนาทีเงียบมากครับน้ำไม่ค่อยเยอะแล้วน้ำไม่ค่อยเดินด้วยน้ำไม่ไหล ก็เลยเปลี่ยนมาที่หมายคลองสิบสาม เพราะว่า มันมาถึงนี้แล้วไม่รู้จะไปหมายไหนฮะก็คงจะไม่เบื่อเบื่อกันฮะคลิปอาจจะซ้ำๆเป็นหมายของสิบสามในจุดตกจุดใหม่นะครับผม ก็เหมือนเดิมฮะนานาหรือ เอฟ ซี ใหม่ๆนะที่เข้ามารับชมช่องมือเก่า ฟิชชิ่งนะฮะไม่ใช่มือเก่าเข้าครัวแล้วนะครับผมเป็นมือเก่าฟิชชิ่งเป็นช่องตกปลาเต็มๆแล้วนะครับผมก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะฮะคลิปใหม่ๆของมือเก่าฟิชชิ่งจะได้ไม่พลาดนะฮะวันนี้ขอกล่าวคำอำลาสวัสดีครับจากหมายของสิบสามครับผม เจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับ เป็นไงพี่องค์แห้วไหม อ๋อ เดี๋ยวเก็บให้นะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บให้โอ้โห พี่โอ่งได้แต้มแล้วนะครับ อันนี้ปิดคลิปไปแล้วนะครับ ทิ้งทวนที่ทวนตัวที่สี่ ปลาซิวยักษ์